สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียนะครับได้กล่าวถึงทางด้านวาดิม คราซิคอฟหนึ่งในพลเมืองรัสเซียซึ่งได้รับการปล่อยตัวตามเงื่อนไขการแลกนักโทษกับสหรัฐอเมริกาว่าเป็นบุคคลของหน่วยอัลฟาซึ่งเป็นทีมหัวกะทิของสำนักงานความมั่นคงแห่งรัฐหรือว่า เอฟ เอส บี ทั้งนี้คราซิคอฟถูกจับกุมได้ที่เยอรมนีและศาลพิพากษาให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตฐานลอบสังหารผู้บัญชาการกองกำลังในสาธารณรัฐเชเชนที่เป็นหนึ่งในพื้นที่ปกครองตนเองของรัสเซียซึ่งศาลของเยอรมนีกล่าวว่าการบงการโดยหน่วยงานของรัสเซียแม้สหรัฐและเยอรมนีตลอดจนพันธมิตรตะวันตกอีกหลายประเทศกล่าวมาตลอดว่าคราซิคอฟเป็นเจ้าหน้าที่ของ เอฟ เอส บี อย่างไรก็ตามนับเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่รัฐบาลรัสเซียยอมรับว่าบุคคลดังกล่าวคือหนึ่งในเจ้าหน้าที่ข่าวกรองคนสำคัญ ขณะเดียวกันนั้นดมิทรี เปสคอฟกล่าวด้วยว่าทางด้านอาเตมดุนเซฟและอันนาตุนเชวาเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเช่นกันและบุตรของสองคนทั้งคู่ไม่เคยทราบมาก่อนว่าแท้ที่จริงแล้วตัวเองนั้นเป็นชาวรัสเซียจนกระทั่งเครื่องบินซึ่งเดินทางไปรับลงจอดที่สนามบินวานูโคโวในกรุงมอสโก รัสเซียและสหรัฐแลกเปลี่ยนนักโทษครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ยุคสงครามเย็นเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยรัฐบาลรัสเซียปล่อยนักโทษชาวอเมริกันและชาวยุโรปรวม สิบหก คนรวมถึงอีวานเกิร์สโควิชผู้สื่อข่าวชาวอเมริกันของ The Wall Street Journal ที่ถูกจับกุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านพอลวีแลนอดีตนาวิกโยธินชาวสหรัฐอเมริกาที่ถูกจับกุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และอันซูคูมานเซวาผู้สื่อข่าวชาวรัสเซียอเมริกันของสถานีวิทยุเสรียุโรปวิทยุเสรีหรือว่า อาร์ เอฟ อี อาร์ แอล ที่ถูกจับกุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านสหรัฐและพันธมิตรร่วมกันปล่อยตัวนักโทษชาวรัสเซีย สิบ คนในจำนวนนี้ สอง คนเป็นเด็กซึ่งเป็นบุตรของนักโทษออกจากเรือนจำในสหรัฐนอร์เวย์เยอรมนีโปแลนด์และสโลวีเนียและการแลกเปลี่ยนนักโทษทั้งหมดเกิดขึ้นบริเวณรันเวย์ของท่าอากาศยานนานาชาติอังการาในกรุงอังการาเมืองหลวงของทูเกียขณะที่แหล่งข่าวระดับสูงในสหรัฐก็บอกว่าการเจรจาใช้เวลานานกว่า สิบแปด เดือนเนื่องจากรัฐบาลรัสเซียยืนกรานว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นต้องปล่อยตัวคราซิคอฟย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหรัฐส่งตัวทางด้านวิกเตอร์บูธหนึ่งในพ่อค้าอาวุธสงครามชื่อดังที่สุดของโลกชาวรัสเซียแลกกับการที่รัฐบาลรัสเซียปล่อยตัวบริตนีย์ ไกรเนอร์นักบาสเกตบอลหญิงชาวอเมริกันที่ถูกจับกุมฐานลักลอบนำเข้าน้ำมันกัญชาการแลกตัวทั้งคู่เกิดขึ้นที่ท่าอากาศยานนานาชาติอาบูดาบีในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี นอกจากนั้นสหรัฐปล่อยตัวเจ้าหน้าที่ข่าวกรองรัสเซีย สิบ คนและรัฐบาลรัสเซียปล่อยตัวเจ้าหน้าที่ข่าวกรองชาวอเมริกันอีก สี่ คนที่ท่าอากาศยานนานาชาติเวียนนาในออสเตรียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ